นายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความเปิดเผยว่าวันนี้ทางพนักงานอัยการนัดฟังคำในคดีที่พนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งส่งความเห็นสมควรสั่งฟ้องนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและความผิดพรบคอมพิวเตอร์ สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไลฟ์เฟซบุ๊กบรรยายหัวข้อเกี่ยวกับวัคซีนบนเพจคณะก้าวหน้าและเพจนายธนาธรซึ่งมีเนื้อหาวิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลที่มีความล่าช้าและมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันนายกฤษดางเปิดเผยอีกว่าวันนี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญามีคำสั่งฟ้องนายธนาธรในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์ได้นำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาแล้วซึ่งศาลมีคำสั่งรับฟ้องขณะนี้อยู่ระหว่างกำลังยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวอยู่อย่างไรก็ตามทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ เก้าหมื่น บาทเพื่อยื่นขอประกันตัวขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล